สวัสดีเช้าวันอังคารนะคะเพื่อนๆ วันนี้พาน้องมาเดินเล่นแต่เช้าเลยค่ะ อะไรคะแม่เหมียว เดินเล่นลูกไหน ดูดิ สองคนนั้นสำรวจอะไรกันนะ นี่ก็อยู่ข้างบ่อปลาค่ะวันนี้ มากันหมดเลยค่ะวันนี้ แม่เหมียวน้องสีแล้วก็น้องขาวค่ะ เดินเล่นช่วงเช้าๆค่ะ น้องขาววิ่ง วิ่งอะไรกันลูกมานี่มา ไม่ต้องกลัว ขาวมาเร็ว น้องจะกลัวรถค่ะ เพราะน้องไม่ค่อยออกมาแถวนี้มากนะ แม่ไม่ได้พาน้องมา น้องก็จะเล่นอยู่แค่บริเวณบ้านค่ะ นี่แม่ไม่ได้ทำงาน ก็เลยพาน้องๆออกมาเดินเล่น อยู่ติดถนนนะเนาะ รถก็จะวิ่งบ่อยมาก เจ้าขาวกลับมาแล้ว เมื่อกี้ได้ยินเสียงรถแล้วเจ้าขาววิ่ง วิ่งเข้าบ้าน มานี่ลูกมา ขาวทำอะไรคะลูก แดดกำลังเริ่มออกแล้วค่ะวันนี้ ช่วงเช้านี้ยังไม่มีฝนนะคะ แต่ช่วงบ่ายๆนี้ไม่แน่ใจนะคะว่าจะตกอีกหรือไม่ มากันครบทีมเลย ไก่ว่า ไก่ว่า บรรยากาศยามเช้าๆนะคะ น้องก็เหลืออยู่แค่นี้แล้ว ถ้าไม่พามาน้องก็จะไม่มาแถวนี้เลยค่ะ น้องสีไปดูอะไรคะลูก น้องสีไปตรงนั้นอีกแล้ว สีมองป้าเหรอลูก เห็นปลาไหมคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ